อ้าว คนเก่ง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ เก่งจังเลยค่ะ ติดพุง อ้าว ใส่ไงคะ ติดพุง ส่องกระจกใส่ได้ยัง โอ้โห โอ้โห อึ๊บ โอ้โห โอ้ ดึงขึ้น ใส่ถุงเท้ายังคะ ถุงเท้าอยู่ไหน ใส่ถุงเท้าแล้วค่ะ อึ๊บ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ให้ป๊าป๊าดูนะ โอ้โห อึ๊บ โอเค รองเท้าอยู่ไหนคะ อ่ะ ใส่รองเท้า อ่ะ อ่ะ รองเท้า ใส่ได้ไหมคะ โอ้โห ติดอึ๊บ ดึงแน่นๆนะคะ เก่งมากเลย โอ้โห ค่อยๆค่ะ อึ๊บ ติดมาเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เย้ ตบมือหน่อย ไหนไปดูกระจกค่ะ ไปดูกระจก กระจก ไปดูกระจก กระจกอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปดูซิ โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากเลย เบบี <laughs> แม่นุชออกมาข้างนอกกันอีกแล้วค่ะ ว่าจะพาน้องอเมเลียมาเล่นไอเนี้ยค่ะ ที่ลื่นลงไปข้างล่างแต่นู่นค่ะ หลับซะก่อนค่ะ หลับพ้อยเลยค่ะ ก็เดี๋ยว ออกไปข้างนอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้คุณลีนั่งอยู่กับน้องอเมเลีย แม่นุชพาเดินออกไปข้างนอกกันค่ะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวค่ะ ก็เลยจะพาน้องอเมเลียเขาออกมาเล่นไอเนี้ยค่ะ กระดานลื่น แต่หลับปุ๋ยเลยค่ะ แล้วก็แม่นุชให้ดู ไม่มีคนเลยค่ะ มีรถจอดอยู่ด้านนี้แต่ตรงที่จะพาน้องอเมเลียไปเล่นนะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นุชพาไป นั่งรถมาได้นะคะ น้องอเมเลียทุกทีเลยค่ะ หลับปุ้ยเลยค่ะ ชวนคุยก็แล้วนะคะ คุณลีบอกว่าให้ชวนน้องคุย แม่นุชก็ชวนคุยชวนคุยสรุปหลับผอยเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วดีเลยอ่ะ ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบมาก เงียบ เงียบขนาดไหนเดี๋ยวแม่นุชให้ดู ตรงโน้นนะคะ ที่จะพาเขาสไลด์ลงมา หิมะเหนียวด้วยค่ะ วันนี้น่าจะปั้นเป็นไอ้นี่ได้ค่ะ เป็นไอ้เนี่ยตุ๊กตาหิมะค่ะ เพราะว่ามันเหนียวเหนียวเนี่ยค่ะ ตุ๊กตาหิมะได้เลย ปกตินะคะ เด็กเต็มเลย แล้วก็พี่ลีโอเขาจะมาด้วยค่ะ ก็เลยติดเรียน เพราะว่าพี่ลีโอเขาเรียนที่อินเทอร์เน็ตแล้วไงคะตอนนี้ ไม่ได้ไปที่โรงเรียนค่ะ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตเอาค่ะ อ๋อ มีเขามาเล่นสกีกันละ คนหนึ่งเนี่ยค่ะ คนเดียว หิมะเหนียวเลยค่ะ เหนียวเหนียวเนี่ย ปั้นเป็นตุ๊กตาหิมะได้สบายๆเลยค่ะ เพราะว่าเหนียวเหนียวแบบนี้ เสียดายน้องไม่เรียนหลับ ปึ๊บ อ่ะ นั่งเลยค่ะ ตรงนี้ จะว่าไม่หนาวก็เย็นๆค่ะ <laughs> แต่ดีหน่อยค่ะ ที่ไม่ค่อยมีลมค่ะ แม่นุชเริ่มหนาวมือแล้วค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือออกมา โอ้ย อากาศดีเลยค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีลมด้วย แล้วก็เสียดายเนาะมีเลียหลับค่ะ ไม่งั้นพาเล่นกระดานลื่นลงมาค่ะ ไม่มีคนเลยสักคน ก็เดี๋ยวแม่นุชจะไปดูบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าดูมาหลายหลายที่แล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ถูกใจกันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาเซลล์ด้วยค่ะ เพราะว่าหลานคุรีเขาโทรเข้ามา บอกว่าเดี๋ยววันนี้ให้เข้าไปหาเขาค่ะ เพราะว่าเขามีของขวัญให้น้องอเมเลียค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าวันที่ 28 มีนาน้องอเมเลียก็จะครบ 2 ขวบเต็มแล้วค่ะ เป็นเด็กหญิงอเมเลีย 2 ขวบเต็มแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมีของขวัญให้ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าเป็นอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าทำไว้แบบนานนานมากทำไว้ให้แบบนานมากเลยประมาณน่าจะประมาณ 6 เดือนได้ค่ะ เขาบอกเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วย แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยเสร็จดีค่ะ แต่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้พาน้องอเมเลียไปดูค่ะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะไปดูเสื้อผ้าให้น้องอเมเลียด้วยค่ะ เสื้อผ้าหน้า summer เพราะว่า เร็วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้อีกที่นี่นะคะ อีกประมาณ 2 เดือนหน้าหนาวก็จะแบบหมดแล้วอะค่ะ หมดแล้วก็จะเป็นหน้าสปริงอะค่ะ เข้ามา ก็เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าให้เขาเสื้อผ้าหน้าร้อน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วไปรับพี่ชายกันค่ะ ไปรับพี่ลีโอ เพราะว่าพี่ลีโอบอกว่าจะไปด้วยไปหาเซลล์ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับไปเจอกันต่อที่บ้านค่ะ
จ๋า
หนูเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับลูก
เรียนเสร็จแล้วครับทำงานส่งอาจารย์อยู่ครับ
ทำงานส่งอาจารย์
ใช่ แล้วเป็นไงบ้างครับแม่
เป็นไง
น้องน้องสไลด์น้อง
อะไร อ๋อ <laughs> สไลด์อะไรเรานั่งรถได้ก็หลับเลยอะ
สไลด์หัวแตกไหม อ๋อ
ไปงั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูแต่งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวออกไปบ้านเซลไปเลยถ้างั้น
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยว <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำให้น้องก่อนครับถ้างั้น
โอเคครับ
ครับ
T'as dans mon garage en avant.
ไหน โอ้ พี่ลีโอไปตรงนู้นละ เซลเขาทำเครื่องบินเล็กให้น้องอเมเลียค่ะ
โอ้ย
โอ้ สีคิว
C'est cute!
วิ
L'hélice, ça tourne quand tu pédales.
Mon Dieu, c'est cute เซล
L'hélice, ça tourne quand tu avances.
Regarde, Amélia, un avion.
ไอ
J'en ai un autre commencé. Il avait commencé deux.
โอ้โห
L'autre n'est pas fini. Faudra que je la finisse. Tu te fais pas continuer. Et toi, tu peux envoyer la carte dedans.
อาเม เลีย เฮ้
B51.
Amélia.
โอ้โห อะไรเอ่ย มีที่จับด้วย
On va pouvoir bien se promener avec.
หมี ตุ๊กตา โอ้โห
โอ้โห
ตุ๊กตาอ่ะตุ๊กตาหมี อุ้ย อุ้ยไปไกลแล้ว
พูดสลับกันเลยอะลูก
พี่ลีโอสลับเอง นะเนาะ
<laughs> โอ้โห หนาวหนาวหนาว
สั่นเลย